เมย์พิชญ์นาฏเป็นเจ้าของและพรีเซนเตอร์เปิดตัวแบรนด์เครื่องสำอาง MAY เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงสาวสวยนางแบบผู้คร่ำหวอดในวงการบันเทิงเมืองไทย เมย์พิชญ์นาฏสาขากร นักธุรกิจคนเก่งและพรีเซนเตอร์คนสวย กับแบรนด์เครื่องสำอางใหม่ของเธอในชื่อ MAY โดยเมื่อวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน ได้มีการ Grand Opening แบรนด์เครื่องสำอาง MAY ที่ Lady L Bistro Park นายเลิศท่ามกลางผู้บริหาร เพื่อนสนิท และสื่อมวลชนมากมาย มีแดน่าจงจินตนาการเป็นพิธีกร สัมภาษณ์เมย์พิชญ์นาฏกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เธอลงทุนเป็นเจ้าของเอง และพรีเซนเตอร์เองด้วย บรรยากาศเป็นไปอย่างกันเอง พร้อมกันนั้นยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษกับซีนหวานๆ คุณบิ๊กอัครวัฒน์คงศิริการ นักธุรกิจชื่อดัง แฟนหนุ่มว่าที่เจ้าบ่าวของคุณเมย์ มามอบดอกไม้แสดงความยินดีด้วย ทุกคนได้เก็บภาพหวานๆรัวๆของคู่นี้ ก่อนงานแต่งที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคมนี้แล้ว
วันนี้มาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเมย์เองนะคะ ซึ่งเป็นของตัวเองเองแล้วก็ ตั้งใจมากๆนะคะ กับผลิตภัณฑ์ MAY เป็นเครื่องสำอางค่ะ
มันจะแบบมีความพิเศษหรือยังไงบ้างครับ
ความพิเศษก็คือสินค้าของเมย์ทุกตัวผลิตภัณฑ์ของเมย์ทุกตัวเนี่ยจะบำรุงไปในตัว ก็คือพูดง่ายๆว่าจะไม่มีการที่แบบว่าแบบใช้ลิปแล้วปากแห้งหรือว่า ทาแล้วหน้ามันหรือหน้าแบบมีสิวหรืออะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเราได้ทดลองทุกขั้นตอนด้วยตัวเองหมดเลยค่ะ
อืมเห็นบอกว่าอดใจไม่ไหวเลยถึงขั้นต้องแบบต้องรีบเปิดตัวก่อน
ต้องรีบเปิดตัวก่อนแม้จะยุ่งก็ตามแบบมันคือเราพยายามแบบเร่งที่จะทำผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมานานมากแล้วแต่ว่ามันเพิ่งมาเสร็จเอาในช่วงนี้เราก็รู้สึกว่ามันจังหวะพอเหมาะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้รีบๆใช้กันอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
แม้ว่าจะยุ่งก็ตาม
จังหวะดีก็ขอเปิดตัวก่อนงานแต่งแล้วกัน <chuckles>
อ่าแล้วว่า
ตอนนี้เปิดกี่ตัวคะ
ตอนนี้มีทั้งหมดออกมา4ผลิตภัณฑ์ค่ะก็จะมีเป็น balm นะคะเป็น Foundation Balm ที่สามารถแบบ ทาแล้วก็เบลอรูขุมขนได้เลยแล้วก็เกลี่ยปุ๊บวนๆที่ใบหน้าจะกลายเป็นแป้งเลยนี่เป็นตัวไฮไลต์ของเราแล้วก็มาเป็น Aura Powder นะคะก็คือใช้เติมระหว่างวันก็เป็นแป้งที่เหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเรานะคะแล้วก็รวมไปถึงIconic Blush ก็คือเป็น blush ที่สามารถจริงๆแล้วทาได้ทั่วหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นตาแก้มปากซึ่งสามารถบำรุงไปในตัวด้วยแล้วก็ สีมันน่ารักมากมีทั้งหมด5เฉดสีนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายก็เป็น Twinkle Tint นะคะก็เป็น tint ที่น่ารักมากๆทาแล้วจะรู้สึกเด็กลงก็อยากให้ลองกันดูค่ะ
ฝากสุดท้ายฝากเลยก็ได้ครับ
ก็ฝากทุกๆคนนะคะให้หันมาดูแลตัวเองแล้วก็ เมย์ว่า มันอยากให้หันมาลองเครื่องสำอางของเมย์ด้วยนะคะก็อยากให้เปิดใจแล้วลองดูกันว่าชอบไหมติชมกันมาได้ค่ะเพราะว่าตั้งใจมากๆค่ะ